ปลาบึกตัวนี้ก็ไซส์ ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับ ต้องหลักซ้ายเดียวเขาต้องหลักซ้ายเนี่ยไปซ่ายเหมือนกันนะครับเนาะ ส่วนจีนเนี่ย จะลาบนะครับลาบปลาบึก เป็นเครื่องในอย่างเนี้ยจะต้มส้มนะครับโอ้เมนูหลากหลายวันนี้ปลาบึกตัวนี้นะ สาวกว่ากิโลก่อนสุดยอด ครับ จิ้นปลานะครับต้องหลักซ้ายเนี่ย กับเครื่องในเดี๋ยวจะต้มส้มนะครับ ตัดเป็นก้อมเป็นก้อมนะครับก้อมใหญ่ๆเดี๋ยวต้ม มันจะขยายขึ้นแหม เต็มที่นะครับคืนนี้ ครับต้องใจเย็นๆแยกคนเดียวนะครับปลาบึกตัวนี้นะ เดี๋ยวสแกมกันลาบแล้วครับเดี๋ยวขอแจ๊ะแล้วมดก่อน
เริ่มนะ ต้องนี่ต่อไป
ต้มส้มปลาบึกมันก็เหมือนต้มส้มปลาทั่วไปนะครับ เขาก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ซอยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดปรุงรสลงไปนะครับ หาน้ำเดือดๆแล้วปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาตอนปลาบึกเนี่ยหรือว่าเนื้อปลาบึกเนี่ย ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ปรุงรส โดยเกลือ น้ำปลานะครับเข้าลงไป ไม่ยากครับมันก็เหมือนแกงปลาทั่วไปนะฮะ ครับมาจิ้มนะครับว่าเนื้อปลาบึกนะมันจะล้ำกว่า เบลเลยนะครับ
โซดาเติมแห
มาครับ
มันแก้วเดียวนะก็จะกินวันแก้ววันแก้วนะ
อร่อย ลำลำ
กินกับเป๊ปซี่มันจะ
เนื้อมันแน่นครับลำแต่เลย ปลาบึกน้ำก๊กนี่นะครับ หวาน
สองถ้วย
<laughs>
สองถ้วย